ครับมื้อนี้ก็มาอยู่อำเภอขามสะแกแสงนะครับ มาเบิ่งสวนดร.สุภีร์นะครับ สวนเกษตรอินทรีย์นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง มีหมดซุแนวครับนี่ ร่มรื่น ชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำนะครับ กว่าสิมาขนาดนี้ก็เติบหนึ่งอยู่ครับ มื้อนี้สิไปหว่านแหเด้อครับเด้อ ฝากติดตามนะครับ หว่านแหสิได้ปลาบ่นะครับ นี่คลองนะครับ คลอง อันนี้คลองระหว่างในสวนเด้อครับ ก็สิมีปลูกบักพร้าวนะครับ ปลูกบักพร้าว อันนี้คลองอีกเส้นหนึ่งนะครับ พูดแบกแหไปแล้วครับ ดร.สุภีร์นะครับ ครับ อันนี้เริ่มแล้วนะครับเนี่ย เบิ่งสกิลการหว่านแหครับ ของดร.สุภีร์นะครับ บ่รู้ว่าสิได้ปลาบ่นะครับ แต่ว่าปลาเพิ่นหลายครับ ส่ำขังไว้ในคุแหละครับเนี่ย <laughs> กำลังห่างแหครับ แหเอ็นพุ้นเด้อครับเนี่ย ปลามาแล้วครับ โอ้ ปลาหลายอีหลี เอาลองดู ว่าสิเอาปลาไปย่างครับเนี่ย ปึ๊บ นี่ครับ โอ้ย เฮ็ดส่ำนี่แหละครับเนี่ย นะครับ ปลามันหลายๆครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ เอาละครับ บัดนี้ครับ เอาขึ้นแล้วครับ บัดนี้ครับ บู๊ย นะครับ ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง เอานะครับ ห้าวขึ้นมาแล้วนะครับ บาดนี้ ปื๊ย คักขนาดครับ ปลาเข็งครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปื๊ย นะ อุดมสมบูรณ์หลายนะครับ ปลาน้อยบ่เอาครับ เอาแต่ปลาใหญ่นะครับ เพิ่นบอกว่าอยู่นี่มีเบิดซุแนวครับ ยกเว้นปลาฉลามกับปลาโลมานะครับ <laughs> นกหนูปูปีกนะครับ มื้อเช้าเห็นแล้วเด้ครับ ปูปีก <laughs> โอ้ เป่งๆ เลยครับ ปลาเข็งครับ ปลาหมอเทศนะครับ ใหญ่มาก ตัวละโลครับนะครับ เอาครับ บัดนี้เบิ่งๆ เด้อครับ อีกดอกหนึ่งนี่ครับ สิได้ปานใดครับ พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย เทื่อเดียวครับ หลายครับ โอ้ย คักขนาด ปลานิลนะครับ ปลานิล ปลานิลนะครับ ธรรมชาตินะครับ บ่ได้เลี้ยงแบบกระชังกระเชิงหยังนะครับ บ่อดิน คลองไส้ไก่ครับ นะครับ นะครับ โอ้ คักอีหลีครับ ด็อกเตอร์ครับ เพิ่นอุดมสมบูรณ์หลายเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด